พร้อมค่ะ ไปเลยจ้า
โอเคค่ะ
ห้าสี่สามสองไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หม่ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้กับ
ก็ดีใจภูมิใจครับก็เรียนมาหลายปี ที่จริงที่จริงผมเรียนตั้งแต่ปีห้าสองนะ
โอ้
ในช่วงนั้นหนังมันเยอะก็เลยไม่ได้มาเรียน
เออ
ถ้าเรียนตั้งแต่ปีนั้นก็จบไปแล้ว ก็จบตอนน้ำท่วมปีห้าสี่พอดีเลย
โอ้
ทีนี้ก็หยุดไปยาวเลยครับเพิ่งมาเรียนปีหกห้านี่
โอ้
หลายคนก็ยังรู้เลยว่าพี่หม่ำซุ่มเรียนมาตั้งนาน
ลูกเต้ายังไม่ได้บอกเลย
ซุ่มเหรอพี่หม่ำซุ่มเรียนเหรอ
ชุด ก็ก็ประมาณหนึ่งเนี่ยตอนนี้เมียนั่งรอบัณฑิตใหม่เลย บอกว่าจะจะจับบัณฑิตสักสักหน่อยหนึ่งก็บอก
พี่หม่ำทำไมเลือกเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะคะ
ก็ปกครองครับ
การปกครอง
ครับรัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์อันนี้คือเราสนใจส่วนตัวใช่ไหมคะว่าเราอยากแบบ
ก็ส่วนตัวผมชอบ ผม ก็จะเลือกไหนก็ผมก็ชอบชอบอันนี้แหละชอบปกครอง แต่ก็ปกครองเมียไม่ค่อยได้หรอก
เออ
เสียระบบเลย
อันนี้
เสียระบบ
อ๋ออันนี้คือภรรยาก็คือรอแสดงความยินดีแล้วใช่ไหมคะพี่หม่ำอ๋อ
ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ด้วยนะ เขาเพิ่งรู้หลังๆนี่นะ
ค่ะ
ว่ามึงไปทำไมกรุงเทพธนบุรีไปทำไม
เขานึกว่ามีใครที่นี่ป่ะพี่เด็ก
เออนึกนึกว่าจะไปไปสัมภาษณ์ไปงานไปอะไรพวกนั้นก็คิดคิดอย่างนั้นไง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไม่รู้เลยว่า
แล้วตอน
ลูกเต้าก็ยังไม่รู้รู้รู้คร่าวๆวันนี้รู้มี่ก็เพิ่งขาหักนึงนะ
ค่ะ อ๋อ
ไอ้ปอกไอ้อะไรสักอย่างนะอุบัติเหตุ
อ๋อ
เข้าส่งโรงพยาบาล
เอาแล้วทำ แล้วทำไมพี่หม่ำถึงไม่ไม่ไม่ได้บอกครอบครัวค่ะว่าเรียน
อยากจะเซอร์ไพรส์ลูกเต้าด้วยแหละ แต่ก็ คือ
พ่อเรียนปริญญาแล้ว
เห็นลูกเขาเรียนก็เลยอยากเรียนกับลูกบ้างจะได้ไม่อายลูก
ค่ะ
จบทั้งทีของขวัญยังไง
พี่หม่
ผมก็ผมภูมิใจมากกว่าครับที่กรุงเทพธนบุรีให้เกียรติผมครับผมก็มาเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์สองชั่วโมงสามชั่วโมง
ำอ๋อ
มา
พี่หม่ำอันนี้คือแบบยืนยันว่าแบบแก่เขาเรียกอะไรนะไม่แก่เกินเรียนใช่ไหมคะทุกคนถ้าพยายาม
ไม่มีใครแก่เกินเรียนแล้วครับไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอก ที่จริงแล้วผมจบกศนมันหลายปีแล้วหรอกเพิ่งไปเรียนก็เมื่อที่นี่แหละห้าสองแล้วก็ไม่ได้เรียนอีกแล้วก็มาเรียนปีหกห้านี่แหละ
อืมความยากคืออะไรคะอย่างพอเราแบบอ่ะเรา
เราพอเราไม่ได้เรียนนานเราไม่ได้เขียนนานคือมันก็งงๆบางทีนิ้วล็อกนะ
เรียน ค่ะ
เวลาไอ้ทำ เออใช่มือมันล็อกมันเขียนเขียนมือมันล็อกไปที่เฉยบางทีเราไม่ได้เขียนบ่อยแล้วก็อ่านปกครองอ่านกฎหมายท้องถิ่นอ่านนู่นอ่านนี่ ก็เป็นคนชอบอ่านอยู่แล้วคนชอบดูอยู่แล้ว
ค่ะเอาจริงความหลักสูตรนี้มันยากไหมคะ
จะจะบอกว่ายากก็ยากนะเพราะบางทีมันก็มีหลายขั้นตอนมันมี หลายอันบางทีเราไม่เข้าใจก็ค่อยศึกษาไปทีละหน่อยทีละหน่อย
ระหว่างทางมีปรึกษาใครไหมคะหรือมีมีคนช่วยแบบว่าแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่หม่ำการเลือกที่
อะไร ก็มีคุณจิ๊กคุณจิ๊กสิทธิโชคครับ เขาก็คอยดูแลผม เขาก็เป็นครูอาจารย์ที่เนี่ยเขาเป็นคนเรียนที่นี่แหละเขาคอยชี้แนะ ที่แบบอันนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะแต่ผมไปติวกับเขาอ่ะคุณสิทธิโชค
พี่หม่ำใช้เวลาแบบทั้งหมดกี่ปีรวมๆแล้ว
น่าจะสามปีสามปี
สามปีจบปริญญาตรี
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันละสองชั่วโมงวันละชั่วโมงครึ่ง
ในการต่อยอดครับวิชาที่เรียนมาครับพี่หม่ำต้องการต่อยอดยังไงบ้าง
มันก็ อาจจะเป็นเรื่องของว่างๆด้วยด้วยแหละเพราะบางทีมันก็เอ๊ะทำอะไรดีเรียนดีกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆก็เลยได้ความรู้อีกแบบนึง ก็ได้รู้ การเมืองมั่งได้รู้การปกครองท้องถิ่นมั่งอะไรมั่งพวกนี้ก็
อยากลงการเมืองนะเพราะดูเรียนได้
ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่นะ
อาจจะเป็นสสท่านหนึ่งในอนาคตไหมคะ
ก็ไม่แน่ปฏิริษีอ่ะ
ไปเต้นที่โลก
หยอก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 
ถ้าถ้ามีคนมาทาบทามพี่หม่ำสนใจไหมเส้นทางการเมือง
หยอกหยอก ก็ก็มี ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเราก็ได้ แต่ก็ไม่แน่นะ แต่ก็ไม่แน่เขาก็เคยพูดว่าไม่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 ค่อยชอบก่อนหน้านั้นน่ะเมื่อหลายปีที่มาก็เคยพูดว่าไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมพอบางทีแก่ตัวลงแล้วจะไปทำอะไรดี
อ่า
มันไม่แน่นะ
อ๋อแสดงว่า
อาจจะเป็นเทศหรือ
นายก
อบจก็ได้นะ
อยากปกครองในส่วนไหนครับเรื่องที่อบจก่อน
หยอกหยอกหยอก
เพราะจริงๆถ้าเกิดมีคนทาบทามมาตอนนี้พี่หม่ำมีโอกาส
ก็ต้องคิดดูก่อนว่าจะมีเวลาไหมล่ะเราอาจจะไม่ทำชำนาญเรื่องการนั่งโต๊ะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะเราเคยรีแลกซ์แบบหน้าเซ็ตหน้ากองอย่างเงี้ยถ้าเราไปนั่งตั้งแต่แปดโมงเช้าอย่างเงี้ยต้องไปนั่งพบปะคุยกับคนคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วถนัดหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะ
อ่า
หยอกหยอกหยอก
ยอมยอมแล้วยอมแล้ว
ในเมื่อเรียนมาแล้วค่ะพี่หม่ำ
ใครนะ
พูดถึงการสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ที่มีการเปลี่ยน
ก็ผมว่าก็ต้องดูดูกันไปละบ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็มี เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุคเปลี่ยนรุ่นเป็นไปตามวาระของมัน แต่ก็ชอบดูนะ ก็ดูแต่ข่าวทั้งวันน่ะทุกช่องที่ดูอยู่เนี่ย
เออ
จำได้หมดอ่ะ
พี่หม่ำ นายกคนต่อไปนายกคนใหม่เราอยากให้แบบไหนคะอยาก
เออ
อยากได้นายกคนในดวงใจแบบไหนคะ
โชว์
นายกสมาคมตลกหรือนายกอะไร
นายกรัฐมนตรีประเทศไทย
ผมว่าใครก็ได้ครับที่มาทำให้บ้านเมือง เอ่อสว่างไสวขึ้น
เออ
ให้คน ไทยมีอยู่มีกินขึ้นมีงานมีการขึ้นโปร่งใส คลีนทุกเรื่อง ผมว่าถ้ามีนายกแบบนี้ก็ น่าจะ work นะ
อ่า
การทำงาน
หลายๆประเทศหลายๆประเทศเล็กประเทศเล็กๆเนี่ย
อืม
อย่างสิงคโปร์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นประเทศที่แบบ เล็กๆแต่เขาประสิทธิภาพของเขาแบบ
การปกครองก็ดี
สุดยอดครับผมว่าทั้งๆที่แล้วผมก็ช่างสังเกตด้วยนะไปสิงคโปร์ไปบ่อยๆต้นกล้ามปูเยอะมากนะ
อ่า
ใครเคยสังเกตไปสิงคโปร์ไหมไปสิงคโปร์เพราะหนึ่งต้นกล้ามปูจะเยอะมากเลยมันปลูกแล้วก็นักหนาเพราะต้นกล้ามปูบ้านเริ่มต้นสมสา
เออ
เออ เออใช่ใช่นั่นแหละผมว่าการปกครองของแต่ละประเทศมัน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 ต่างกัน เสรีหน่อยก็อเมริกา ถ้าอย่างเนียบๆก็มีหลายประเทศกฎหมายเขาก็แตกต่างจากบ้านเราไปทุกๆอย่าง
การพูดถึงอย่างเงี้ยการแก้ปัญหาพี่หม่ำอยากให้นายกแก้ปัญหาในส่วนไหนมาก
ผมว่า นี่ข่าวการเมืองว่า
ขอมุมมองขอมุมมองนิด
ในฐานะที่เรียนมา
โอ้ผมมองผมว่าอย่างที่ผมบอกนี่แหละ
นึง ค่ะ
นายกต้องเป็นคนคลีนจริงๆ
อ่า
ต้องเป็นคนแบบมีวิสัยทัศน์กับคนล่างๆคนล่างๆที่ต้องหาเช้ากินค่ำบางคนไม่ได้กินข้าวเลยกินตอนเช้าอีกวันหนึ่งด้วย
ค่ะ
ปากท้องของประชาชนเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ต้องปรับจากทีมทีม โจรผู้ร้ายมันก็ชุกชุม มันก็ยาเสพติดมันก็เยอะไง
ค่ะ
ถ้าทำพวกนี้ได้ก็จะดี ส่วนตัวผมผมไม่ชอบยาเสพติดอยู่แล้วไงตั้งแต่เล็กจนโตผมก็ไม่เคย
เรายัง
บุหรี่ผมก็ดูดไม่เป็น หรือไม่เป็นจริงยาเสพติดไม่เอาสักอย่างไม่ชอบสักอย่าง บางทีก็นั่งดูเพื่อนนั่ง มึงดูดมึงดูดทำไมไม่มีควันดูดทำไมวะ
อ่า
มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่ไม่ชอบอยู่แล้วยาเสพติดก็เป็นหลักๆแล้วก็โจรเจิญพวกมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ยยิ่งโจรกรรมพวก มิจฉาชีพพวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะ
พวกคนเฒ่าคนแก่เขาไม่รู้อยู่ที่ไหนเนี่ยมันต้องปราบปรามให้สิ้นซาก เจอผมไปหลายทีแล้วพวกเนี้ยที่โทรมาเนี่ย
หรือว่าเราปากเขา
ไม่ได้ปราบมันคือหยอกมัน
หยอกโจร
เออหยอกหยอกหยอกมันโทรจากธนาคารกสิกรนะคะ
อ่า
สาขาใหญ่ค่ะเลขบัญชีคุณมีปัญหา เออคุณศึกษาข้อมูลเหรอค่ายฝ่ายข้อมูลค่ะอยู่ชั้นไหนชั้นสามผมบอกว่าชั้นสามไม่ใช่ฝ่ายข้อมูลมันฝ่ายเอกสาร
อ๋อ
คุณไปนั่งทำไมมันเงียบ
อ่า
มันเงียบมันไม่ตอบ มันไม่ตอบมันก็มันวางสายเฉยๆทั้งที่ผมไม่รู้หรอก
ไปไปไหน
ฝ่ายไหนจะไม่รู้จะรู้เอกสารมันอยู่ชั้นไหนจะไม่รู้
จบ
โทรจากสภผู้หญิงโทรจากสภปลายค่ะคุณมีกล่องยาเสพติดที่สภปลายกล่องหนึ่งครับโอ้ผมไม่เคยส่งเป็นกล่องครับผมส่งเป็นตัน แล้วก็ผมไม่เคยลำเลียงไปทางฝั่งนั้นด้วยมันก็วางสายเลย
ไปไม่ถูก
ไปไม่ถูกก็หยุดดิ มันก็หยุดมันก็จะดุดดิ
เออ
พวกเนี้ย
อ่า
แล้วมันยิ่งอารมณ์เสียนะล่าสุดเนี่ยลูกน้องผมโทรมาไอ้ผมรับสายให้มัน มันบอกว่าผมติดเงินมัน
อ๋อ
พูดมันก็ชัดหรอก
อ่า
พูดมันก็ชัดหรอกมันจะขู่ติดกับปาตีผมด้วย
อ๋อ
บอกว่ามึงอยู่ไหนกูอยู่ที่นี่ที่บ้านนี่แหละมึงจะมาเมื่อตอนไหนล่ะกูจะได้รอ มันก็วางสายไปเฉย
พอเจอคนจริงมันต้องหมอ
ไม่ใช่หรอกลองดักมันที่ลองพูดถ้ามันพูดอย่างเงี้ยโทษจากกรมที่ดินนะคะที่ดินคุณทับซ้อนแบบนี้นะ อ๋อคุณอยู่แผนกไหนลองถามที่ดินที่ไหนนี่ผมนั่งนั่งห้องห้องตรงข้ามอยู่เดินมาหามันหน่อยสิ
อ่า
อัง
เออ
เอาเหมือนกัน
ถ้ามันหยุดภายในห้านาทีถ้าห้าวิเนี่ยชัดแล้ว
ก็คือใครโทรหาพี่หม่ำก็คือชนะไม่ชนะแน่นอนอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ชนะแค่มึงโทรมึงก็ผิดแล้วนาย นายเพชรไทยวงความเหลาเพราะผมไม่มีโทรศัพท์
อ่า
มึงรู้จักชื่อกูได้ไงเพราะผมไม่ได้ขึ้นทะเบียนโทรศัพท์ผมไม่มีโทรศัพท์คุณเพชรไทยใช่ไหมครับ
อ่า
นั่นคือโทรศัพท์ผู้จัดการผม
รู้เลยว่าพี่
นั่นก็ต้องชื่อครับ มันก็ต้องชื่อผู้จัดการผมสิ
ค่ะ
รู้จักชื่อกูได้ไงเพชรไทยวงคำเหลา
เออ หมก
ง่ายมากต้องปราบปรามพวกนี้ด้วย
อ่า
เออ
ผมว่านะถ้ามันสงสารคนเฒ่าคนแก่เด็กวัยรุ่น
ค่ะ
มัน บางทีเขาก็ตกใจอ่ะมันทำอะไรไม่ถูก ผู้จัดการผมยังโดนเลย
ค่ะ
โทรจากสภ.นครสวรรค์ ขอขอคุยมันมันจะคุยด้วย ผมก็เลยจับโทรศัพท์มาคุยอยู่ในห้องกันกี่คนนะเหงากันไหม
อ่า
เออถามไทยเราต้องเรียนไป
เงียบ เงียบเออได้ได้ดีไหม
เออ
เออเรื่องได้ก็เลิกนะถ้าเลิกไม่ได้ก็ทำไปจนกว่าจะเกณฑ์นะน้อง
เออ
เป็นคนได้ช่วยพร
เออแล้วก็ก็คุยมันอย่างเงี้ยแค่บอกว่าอยู่ข้างในกี่คนเหงากันไหม
อ่า
นั่งวันละกี่ชั่วโมงกันว่ามันได้กำไรขาดทุนยังไงได้เปอร์เซ็นต์กันยังไงกันวะ
อ่า
เลิกใส่หนูเอ้ยก็บอกมันนะ
ค่ะก็อยากให้ช่วยเรื่องนี้เนาะพี่หม่ำปราบปรามให้หน่อย
ครับครับใครก็ได้ประเทศประเทศเราจำประเทศเราเนี่ย คลีนคลีนใสๆ
ค่ะ
ชี้แจงได้ทุกเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันในสภาไงผมว่านะ
ก็หวังว่าเราจะมีคนดีขึ้นมาให้ประชาชนได้อุ่นใจ
มัน ใช่ครับใช่ครับอ่ะชอบใครเลือกชอบใครก็เลือกเอา
ค่ะ
ก็ใครที่ชอบคนนี้ก็เลือกคนนี้ใครที่ชอบคนนี้ก็เลือกคนนี้ก็ต่างคนต่างชอบ
ค่ะ
ย้อนกลับมาเรื่องการเรียนนิดนึงพี่หม่ำมีแผนจะเรียนต่ออะไรอีกไหมคะพี่
ก็จะต่อโทอยู่นะว่าว่าจะเรียนโทอีกนิดนึง
อ๋อใช่แล้วนะคะ
อาจจะเป็นสาขาใหม่
โอ้
อาจจะเรียนกฎหมาย
อ๋อ
แต่ว่าเขาเขาเขาว่ายากนะ เดี๋ยวจะลองดูถ้าไม่ได้ถ้าไม่ไหวก็จะเลิกลองดูอยากอยากลองลองลองดูก่อนลองดูก่อนถ้าไม่ไหว
ตอนตอนนี้เหมือนไฟมาใช่ไหมคะเหมือนพอจะรับปริญญาแล้วมันแบบเอ้ยมีไฟขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่หม่ำ
มันเหมือนแบบ วัยหกสิบมันจะคิดต่างไหม
ค่ะ
คิดคิดต่างคิดไปเรื่อยเลยเอ๊ะเราจะอยู่ทันหลานแต่งงานหรือเปล่าวะ เราจะอยู่ทัน เห็นเหลนหรือเปล่าวะคิดไปเรื่อยเปื่อยยิ่งไม่เห็นเพื่อนๆทยอยตายกันไปทยอยกันไปนี่ก็บางทีมันก็คิดนะ คิดคิดเยอะกว่ากว่ากว่าตอนที่เป็นวัยกลางๆคนนะ
ค่ะ
คนหกสิบมันจะคิดแบบ คนเกษียณน่ะคนเกษียณมันต้องคิด มันคิดเลยบางทีคิดเลยชีวิตไปบางทีก็ บางทีก็งงๆกับตัวเองแหละ
ค่ะ
แต่ก็คิดได้ก่อนก็ดีแล้ว
ขออนุญาตถามเรื่อง พี่เด๋อได้ไหมคะพี่หม่ำพอได้อัปเดตข่าวสารไหม
ล่าสุดสุดท้ายมาสามสี่เดือนผมได้สี่สี่ตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยได้วิดีโอคอลคุยเขาก็ยังปกติดีอยู่นะ
ค่ะ
ไม่รู้ใครไปลงข่าวว่าแกเสียผมโมโหมากเลย แต่เมื่อเมื่อวานเนี่ยผมวุ่นเมื่อวานเนี่ย เมื่อว่าว่าว่าอาจารย์เด๋อเสีย ผมก็ ถ้าเสียมันต้องเพจตลกมันต้องขึ้นหมดแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยว่าไอ้พวกนี้มันลง มันก็เคยลงผมเหมือนกันนะ
เออ
ว่าผมตายผมป่วย นักข่าวที่ถามผมบ่อยๆเรื่องป่วยเนี่ยคงจะได้ จากพวกนี้เลยที่จริงมันภาพเก่าเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วแล้ว
ค่ะ
ก็ผมบอกคุณกี่ครั้งผมไม่มีโทรศัพท์ โทรศัพท์ไม่มี ถ้าจะดูผมได้ก็ดูช่องลูกสาวผมกับช่องเมียผมเท่านั้นเอง
ค่ะ
นอกนั้นเป็นเพจปลอมหมด มันดูดไปลงหมด อันนี้บอกกี่ครั้งจำไม่ได้บ่อยไม่รู้นะเพราะผมไม่มีโทรศัพท์
ค่ะ
ไม่เคยถือขี้เกียจขี้เกียจคุยกับเมียด้วย
อันนี้ความในใจ
ถึงในใจ
ไม่โทรตาม
ก็ตามจู้จี้จุกจิกอยู่ไหนขอดูวิดีโอคอลดูในห้องที่อย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ย
ย้อนกลับไปตอนนั้นค่ะอาเด๋อเป็นไงบ้าง
ก็ปกตินะเขาก็เดินก็คุยปกตินะ
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนเมษาที่ไปคุยกับอาจารย์เดือนเมษาพฤษภาสี่เดือนมั้ง อ่าเขาก็ปกติเขาก็จะพูด
พี่หม่ำมี มีโอกาสจะไปเยี่ยมบ้างไหมคะทุกตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล
ผมก็ยุ่งยุ่งผมก็ยุ่งยุ่งมีแต่วิดีโอคอลไปคุยว่าจะโทรไปก็โทรศัพท์ก็อยู่กับตัวส่วนใหญ่ก็ถามข่าวจากพี่เป็ดมากกว่าคุณเป็ดจะเจอกันบ่อย
ค่ะ
จากพี่เป็ด
แต่ว่าล่าสุดลูกสาวบอกว่าก็ลุ้นว่าอาการดีขึ้นจะได้ออกจากโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอให้อาการพี่เด๋อดีขึ้นนะครับอาจารย์เด๋อครับเป็นห่วงนะครับทุกคนเป็นห่วงศิลปินตลกรุ่นน้องรุ่นเหลนรุ่นหลานก็เป็นห่วงนะครับก็เจ็ดสิบสี่แล้วบางปีนี้พี่เทพพี่เทพก็เจ็ดสิบห้าแล้ว
ค่ะ
เทพประมาณ
อยากให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ครับผมผมอยากให้พี่เด๋อหายเร็วๆนะครับมาเล่นมาหยอกกับผมถ้าเจอผมครับเขาสองคนก็จะอำกันอยู่ตลอดแหละ อำกันทุกเรื่องอ่ะเจอกันไม่ไม่ได้เจอกันไม่ได้
เพราะว่าอะไร
ก็ชอบอำกัน อำกันเขาอำผมก่อน
ส่วนใหญ่อำกันเรื่องอะไรอ่ะพี่หม่ำ
หลายเรื่องเรื่องผู้หญิงมั่งเรื่องอะไร เรื่องเขาใส่ผมก่อนเลยล่ะ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เรื่องจริงที่ ไม่ใช่เรื่องจริงจะมาพูดทำไม
คือแกเป็นคนอ่านิสัยดียังไง
อารมณ์ดีอารมณ์เป็นคน เป็นคนไม่เครียด
ค่ะ
เป็นคนเล่นอะไรก็ได้
ค่ะ
เขารับหมดกับอาจารย์เด๋อเนี่ยคือเป็นคนแบบ คือเล่นกับทุกรุ่นว่างั้นนะกับทุกรุ่นตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
อยากให้หายไวๆเนาะ
หายเร็วๆพี่เป็นห่วง
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับค่ะ
ครับครับ
ขอถ่าย